สวัสดีครับเพื่อนๆ รถเข้าไร่เข้าสวนมาอีกแล้วครับ คันนี้คือเจ้า Nissan Big M รถปี 1996 สภาพนางฟ้าครับคันนี้ เครื่องดี เกียร์ดี รถพร้อมใช้งาน ยางดี คัสซีสวย ไม่ผุไม่ดาม รถวิ่งทางไกลได้สบายครับ สีสันภายนอกอย่างดูดีครับ ไฟหน้าหลังติดครบทุกดวง พวงมาลัยพาวเวอร์ แอร์เย็นฉ่ำ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายครับ ใครที่มองหารถไว้ใช้งาน บรรทุกสิ่งของค้าขายต่างๆ แนะนำเลยครับ ราคา 78,000 บาทครับ ดูรถได้ที่นางรอง ติดต่อได้ที่เบอร์ 094-534-4080 ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะครับ เมื่อมีคลิปใหม่ๆ ท่านจะได้รับชมก่อนใคร สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ